กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับพูดถึงผลิตภัณฑ์กลุ่มสปาผิวหน้าเนี่ยจะว่าไปแล้วเทคนิคการนำเสนอคุณโอลามีคำแนะนำไหมเพราะว่าบางทีเนี่ยเราใช้เองและชอบแต่พอถึงเวลาจะไปคุยกับเพื่อนไปแนะนำให้เขาใช้บางทีก็กลัวว่าเพื่อนจะมองว่า
อือฮึ
เราอยากจะไปขายของหรือเปล่าหลายคนก็บอกเดี๋ยวเขาจะคิดว่าเราอยากจะไปได้เงินแล้วคุณโอลาเองมองว่าเราจะพูดยังไงอ่ะที่เราจะทำให้คนฟังรู้สึกสนใจมีเทคนิคอะไรไหมฮะผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้
อือฮึ คือเทคนิคง่ายๆนะคะถ้าพูดถึงแบ่งในกลุ่มคนที่รู้จักแทบจะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าเขาก็จะมองที่เราเป็นหลักแล้ว
อ่า ครับ อืมครับ
คือจะเห็นผิวพรรณของเราโอเคอย่างเงี้ยเขาก็อยากเป็นเหมือนเราแต่ถ้ากลุ่มคนที่ไม่รู้จักเลยอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เราก็คือจะไปพูดถึงความสำคัญว่าในการดูแลผิวนะ
ครับ ครับ
ก็คือจะเทียบให้เห็นเลยถ้าหวังคนที่ดูแลผิว
ครับ
ในอายุของคุณเท่านี้คุณจะมีผิวหน้าอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ถ้าคุณไม่ดูแลผิวอายุของคุณก็จะไปหน้าพอพูดอย่างนี้ปุ๊บจากนั้นจะมีเทคนิค
ครับ
โดย นี่เลยค่ะช็อตเด็ดของโอลา
อ่า
dramatic ก็คือโอลาจะหยิบเนี้ยมาให้เขาทดสอบเลยโดยที่กับหลังมือนี่แหละค่ะอาจารย์เอก
ครับ ครับ
เพราะว่าหน้านี่ทุกคนต้องห่วงอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อ่า
ลองดูไหมคะ
อ่าได้เลยครับ
ลองดูหลังมืออาจารย์เอกเลยเนาะ
อ่าครับ
โชว์แหวนเพชรหน่อยนะ
อ่า
<laughs> ค่ะก็คือ
เพราะไม่งั้นมือนี้มันจะไม่ถนัด
ใช่เอามีอาจารย์เอกก็คือเทคนิคของโอลาถ้าเป็นแบบผู้ชายโอลาใช้ทำเองเลย
อ่า บีบ อ่า
อาจารย์เอกก็
เรื่องนี้ก็สำคัญนะเพราะคุณโอลาเป็นผู้หญิง
ใช่อาจารย์เอก ใช่
แล้วเราไปบีบใส่มือผู้ชายแล้วอยู่ดีๆเราจะไปจับมือคุณผู้ชายมันก็ดูแล้วมันก็ผิดธรรมชาตินิดนึงนะเรา
บางทีแฟนเขาด้วย
ก็บีบใส่แล้วแบบอ้าว
ก็บอกว่าบางทีก็ทำ
คุณลองดูสิครับ
ลองวนดู
นี่คือครีมที่เราบีบใส่บริเวณหลังมือนะครับเสร็จแล้วเราก็
ค่ะ
ลูบวน
ลูบค่ะลูบวนทิ้งแป๊บหนึ่งให้แบบเนื้อครีม
อ่า ซึม
ซึมเขาเรียกอะไรนะภาษาไทยอะ เนืด <laughs> เอาให้มันเข้าเนื้อ
ให้มันเข้าเนื้อ
แล้วจากนั้นเราค่อยขัดเซลล์ผิวออก
ครับ
ทุกคนที่
ทิ้งไว้นานไหมฮะ
ไม่นานหรอกค่ะอาจารย์เอกค่ะพอแป๊บหนึ่งแต่ตัวนี้นะคะพอหมาดๆค่ะถ้าเป็นคนผิวแห้งจะแห้งเร็วมาก
พอมันหมาด
แค่ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งแต่นี้ถือว่าผิวอาจารย์เอกดีดูแลผิวดีนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะเพราะว่าถ้าลูกค้าที่ไม่ดูแลผิวแค่เอาหยดลงไปแป๊บเดียวแห้งแล้วเราก็จะรู้แล้ว
เพราะอะไรรู้ไหมฮะท่านผู้ชมเพราะว่าผมทา Hand and Nail Cream ฮะ
อ๋อแล้วจากภายในด้วยค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวเราสังเกตอีกแป๊บหนึ่งก็จะเริ่มมี
ของกิฟฟารีนนี่แหละ เนี่ยท่านผู้ชม
เซลล์ผิวค่ะ
พอเราทิ้งไว้ให้มันเริ่มหมาดๆรู้สึกมันเย็นๆนิดนึงนะ
ค่ะตัวนี้ ใช่ใช่ค่ะ
ฮะ
ตัวนี้ผัดเซลล์
ครับอ่ะมันเริ่มหนืดแล้วฮะ
เริ่มเหนอะจากนั้นอาจารย์เอกก็ค่ะ ขัดออกเลยค่ะ
เวลา ดูท่าคุณโอลา
ถ้ากับใบหน้านะคะเราจะทำอย่างนี้
เวลา ครับ
ทาทิ้งไว้เว้นเฉพาะตรงรอบดวงตานะคะจากนั้นเราก็ขัดอย่างนี้ออกเลยค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ ดึงนี้ออกเลยค่ะ
ถึงเวลาปั๊บเราก็จะค่อยๆถูสะกิดออก
ค่ะ ถ้ากับผิวอันนี้หลังมือนะคะเราก็ทำอย่างนี้ขึ้นห้ามอย่างนี้เดี๋ยวมือเราจะเหี่ยว
อ๋อ
ค่ะ
ครับครับนี่ก็คือเทคนิคหนึ่ง
เทคนิคค่ะ ค่ะอาจารย์เอกเริ่มขัดออกมาเลย
ครับ
อันนี้เป็นเทคนิคสำหรับสปาผิวอาทิตย์ละครั้งนะคะแต่ทีเนี้ยหัวใจสำคัญของที่ผิวจะสวย
เนี่ยครับมันจะเริ่มเป็นคราบคราบ
ใช่
ถ้าท่านผู้ชมเห็นมันจะเป็น
ค่ะ
เม็ดเป็นฝุ่นละอองเล็กๆๆๆๆนั่นนะฮะ
ค่ะ แต่เวลาทำกับหน้านะคะอาจารย์เอกห้ามใช้นิ้วชี้นะคะ
มันแรงไป
มันแรง เราเดี๋ยวเราก็จะ
ใช่
มันมือ
เนี่ยฮะท่านผู้ชมมันจะเริ่
เริ่มออกมาแล้วเห็นไหมคะ
มออกมาแล้ว ถ้าเราเทียบสองฝั่งเราจะสังเกตว่ามือที่เราทำ
นี่เช็ดออกก่อนไหมคะอาจารย์เอก จะใส
จะใสขึ้น
ค่ะ
จะใสขึ้นนะฮะ
ค่ะ จะใสขึ้นเลยอาจารย์เอก
อ่า ครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่ง
ใช่
ในการที่ทำให้เขาได้สัมผัส
ค่ะทุกคนที่โอลาแนะนำไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ
ครับ
เขาชอบกันทั้งนั้นโดยเฉพาะผู้ชายสมัยเนี้ย
อ่า
ชอบดูแลผิวมากเลยแต่พอโอลาเปิดใจได้ตัวนี้แล้วปุ๊บโอลาก็จะบอกต่ออีกว่าส่วนใหญ่คุณผู้หญิงจะแต่งหน้า
ครับ ครับ
โอลาก็จะสาธิตง่ายๆเลยในการล้างหน้า
ครับ ครับ
นะคะก็คือสมมติว่าเนี้ยเป็นผู้หญิงเป็นผิวหน้าของเรามีผู้หญิงอยู่สองคนคนหนึ่งรู้จักการดูแลเลยใช่ไหมคะเขาก็จะแต่ง
เป็นผิวหน้าของเรา ครับ ครับ นี่เป็นเทคนิคของคุณโอลาเอาลิปสติกมาทำอะไรเป็นแทนสิ่งสกปรก
ใช่น่ะ แทนสิ่งสกปรกแทนรองพื้นแทนแป้งถ้าเราไม่ใช้ลิปสติกมองไม่เห็นสีไงคะอาจารย์เอกอย่างแป้งเนี้ยเรามองไม่เห็นเลยนะคะอันเนี้ยเหมือนผู้หญิงสองคนนะเขาก็แต่งหน้าปกติของเขา
ครับ อ่า
อีกคนหนึ่งเขาก็ไม่รู้เขาก็ล้างด้วยโฟมด้วยสบู่ของเขานะคะอันนี้โอลาจะใช้ เขาเรียกอะไรนะคะอาจารย์เอก
ทิชชู่เปียกครับ
ทิชชู่เปียกแทนสมมุติว่าเป็นสบู่หรือว่าโฟมที่เขาใช้อยู่นะคะเขาก็จะล้างแค่ประมาณนี้ใช่ไหมคะ
อ่า
เขาก็นึกว่าสะอาดแล้ว
คิดว่าสะอาดแล้ว
คิดว่าสะอาดแล้วเขาก็พอใช่ไหมเขาก็ทิ้ง
ครับ
จากนั้นส่วนสาวบ้านเนี้ยเขารู้ว่าเขาแต่งหน้า
อืม
เขาก็จะเช็ดเครื่องสำอางออกก่อนนะคะ
อ่า
โดยที่เครื่องสำอางถ้าเขาทาปากเขาก็จะใช้ Eye Makeup Remover เช็ดทำความสะอาดออกก่อนนะคะตรงเปลือกตาอะไรเหมือนกันนะคะอาจารย์เอก
ครับ อืม
ค่ะเราก็เช็ดทำความสะอาดค่ะจากนั้นเสร็จปุ๊บเขาก็จะใช้ตัวครีม
ครับ
มานวดบริเวณที่แก้มอีกก็คือสิ่งสกปรกที่ตกค้างออกไปนะคะ
อ่า ครับ
ตัวนี้ ค่ะ ก็คือสาธิตให้เห็นเลยว่าขั้นตอนกับคนที่ทำความสะอาดถูกต้องกับคนที่เอาแบบง่ายๆอ่ะไม่ชอบอะไรที่ยุ่งยากนะคะ
อืม ครับ ครับ
แต่จะเห็นว่าผลลัพธ์จะแตกต่างกันมากเลยคนที่อะไรง่ายๆก็คือจะได้รับผิวที่หยาบกร้าน
<laughs> คือผิวไม่ได้รับการดูแลไม่ได้รับการปรนนิบัติ
ใช่ผิวไม่ได้รับการดูแลไม่ได้รับการปฏิบัติและอีกข้อหนึ่งเลยที่คนส่วนใหญ่ชอบลืมกันอาจารย์เอก
ครับ ครับ
การปรับสภาพผิว
อ่าตัวนี้จะช่วยเรื่องรูขุมขน
ใช่รูขุมขนช่วยกระชับรูขุมขนแล้วก็เอาสิ่งตกค้างที่สกปรกยังไม่ออกน่ะเอาออกไปอีกขั้นตอนหนึ่งโอลาจะทำให้ดูเลยนะคะแต่ส่วนสาวบ้านนี่เขาพอละเขาคิดว่าล้างหน้าสะอาดแล้ว
ครับ ครับ อืม
แต่พอเราเช็ดทำความสะอาดออกไปแล้วล้างด้วยโฟมจบแล้วยังมาตามด้วย essence อีกทีหนึ่งอาจารย์เอกค่ะ
ครับ อ่า พอไหมฮะ
อีกนิดนึงค่ะ ค่ะ ถ้ากับหน้าเราก็ใส่ให้เต็มแผ่นสำลีเลย
ให้ชุ่มๆหน่อย
ให้ชุ่มๆหน่อยค่ะจากนั้นเราก็เช็ดเดี๋ยวอาจารย์เอกจะเห็นความแตกต่างเลยนะคะ
ครับ ครับ
ระหว่างขนาดในแขนก็จะมองเห็นเลย
มันดูเหมือนเราก็จะไปแนะนำแบบนี้
ใช
ให้คนที่เรารู้จักเขาได้ดู
่
นี่คือความแตกต่างครับ
เห็นไหมคะ คือจะแตกต่างเลยก็คือผิวบ้านเนี้ยดูแล้วเขาเรียกนะคะมีน้ำมีนวลแต่ส่วนอีกคนหนึ่งดูแห้งๆพอตื่นเช้ามาปุ๊บก็ทาต่ออีกผิวของคุณก็ยิ่งก้านไปผิวของคุณก็ไม่สวยค่ะ
ครับ อ่า ครับ
นี่เป็นเทคนิคค่ะ
เรามีกลุ่มเป้าหมายเป็นใครยังไงบ้างฮะการสปาหน้าเนี่ย
ก ลุ่มเป้าหมายของสปานะคะตอนเริ่มจากแรกๆเลยคือตัวต่อตัวก็คือหมายความว่าอยากให้เพื่อนให้คนที่เรารู้จักนะสวยไปทำสปาเป็นการเปิดใจแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วมีเจ้าของร้านสปา
ครับ อ่า ครับ อ๋อเจ้าของร้านสปาด้วยครับ
ค่ะเจ้าของร้านสปาเพราะถ้าเป็นเจ้าของร้านสปาก็คือไปปุ๊บก็จะ train ให้เลยเขาก็จะยกเซตของเราอยู่ในร้านของเขาจะเป็นกิฟฟารีนทั้งเซตเลยนะคะ
ครับ ครับกลุ่มที่หนึ่งเจ้าของสปากลุ่มที่สอง
กลุ่มที่2ก็คือทั้งกลุ่มใหญ่ก็คือจะเป็นในหน่วยงานด้วย โดยเฉพาะตอนนี้หน่วยงานที่เข้าไปทำอยู่จะเป็นแบงค์
อ๋อ ครับ
หรือว่าเป็นขององค์กรต่างๆเขาอยากให้บุคลากรของเขาอ่ะ
ครับ
บุคลิกดีค่ะตัวนี้ก็ไป
ครับ
train ให้
ครับ และนอกเหนือจากนั้นก็คือในทีมงานของเรา
ทีมงาน
downline ของเราถ้าสมมติว่า คิดง่ายๆนะท่านผู้ชมถ้าเราทำให้ downline ของเราสปาผิวตัวเองได้และเขาไปทำให้คนอื่นหรือไปส่งต่อวิธีการดูแลผิวให้คนอื่นมันก็กลายเป็นองค์กรธุรกิจขนาดใหญ่
ใช่
ทุกวันนี้ผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้เนี่ยสร้างยอดธุรกิจ ทำเงินให้เข้ากระเป๋าคุณโอลาเดือนเดือนหนึ่งเป็นไงบ้าง
ถือว่าเยอะมากหนึ่งทั้งเป็นการสร้างอาชีพ
ครับ ครับ
เป็นวิธีการให้คนเราน่ะมีวิชาทำมาหากินน่ะอาจารย์เอก
ครับครับ
คือบางคนเขาไม่มีอะไรเลยน่ะไม่เรียนหนังสือแต่เขาก็ได้วิชานี้ไปแต่อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นนักธุรกิจ
ครับ ครับ ครับ
ที่เขาสามารถต่อยอดธุรกิจของเขาไป
อืม
อย่างคนส่วนใหญ่พอใช้ไปแล้วประทับใจก็ทำให้ซื้อสินค้าอย่างอื่นแล้วเกิดทำธุรกิจไปด้วยค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสินค้านำร่องและก็จะตามมาด้วยอย่างอื่นอีกเพราะฉะนั้นยอดธุรกิจแต่ละเดือนแต่ละเดือนนี้ก็จะมากมายเลยทีเดียวเรียกได้ว่า
ใช่
คนที่สนใจขยายงานกลุ่มนี้เนี่ยสามารถสร้างรายได้เดือนหนึ่งหลายหมื่นบาทเข้ากระเป๋าได้อย่างสบายๆครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่เราได้มีโอกาสพูดคุยกับ
หลายหมื่นสามารถขึ้นโกได้เลย
Diamond Grand Paradise ของเราและเราก็เชื่อมั่นว่าท่านผู้ชมคงเห็นแล้วว่าเสน่ห์อันทรงพลังของผลิตภัณฑ์ในการสปาผิวหน้าสามารถก่อให้เกิดธุรกิจและรายได้ที่ยิ่งใหญ่ได้จริงๆวันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วนะครับผมพร้อมทั้งคุณโอลาสวรรค์ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ